ค่ะ กราบคารวะ ท่านอาจารย์หมอเขียวครูรู้ จิตอาสา หมู่มิตรีทุกๆท่านนะคะ ชื่อ ณัชวรรณ ศรีเพชรส่องแสงอายุ 65 ปีจังหวัดประจวบ เป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตร 7 ปี แล้วก็เรียนแพทย์แผนไทย หลักสูตร 6 เดือนด้วย รู้สึกว่าเร็วนะคะ แป๊บเดียว 5 เดือนละ จะมาส่งการบ้านค่ะ เรื่อง เห็นเขาส่งเรื่องสัตว์เลี้ยงก็จะส่งมั่ง ก็เคยเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมาเมื่อตอน เป็นวัยรุ่นก็เลี้ยงเขา แต่ก็ดีว่าเขาก็เลี้ยงไม่นานเขาก็ตายไปเอง ก็ตอนนั้นก็เสียใจมีความเสียใจแล้วเราก็เอาไปฝังแล้วก็แผ่เมตตาอะไรให้เขาแล้วก็ ก็แล้ว ก็ เคยไปปล่อยลูกหมาเพราะแม่ใช้ ให้ไปปล่อยลูกหมาต้องฝูงหนึ่งก็จำไม่ได้แล้วว่ากี่ตัวไปปล่อยที่วัดแล้วเราก็ไปปล่อย แต่ไม่ปล่อยไม่ถึงวัดแล้วค่ะตามทางก็นึกถึงบาปนี้ แต่เราก็พลาดทำไปแล้วแล้วเราก็รับไปแล้วตรงนั้นก็รู้ว่ารับไปแล้วแล้วเราตอนไม่นานเท่าไหร่เราก็เป็นฝีที่นม ข้างหนึ่งแต่ตอนนั้นคิดเรา มันนานมาแล้วงานสมัยนู้นมันยังไม่ค่อยเจริญอะไรเท่าไหร่แล้วเราก็ ไม่ได้หาหมอไม่ยอมบอกใครอะไรแล้วเราก็คิดว่าเราเป็นมะเร็งก็ปล่อยมันอย่างนั้นแหละ ก็เจ็บจนจะตายอยู่แล้วตอนหลังก็เลยบอก ก็เลยไปรักษานะเราก็เลยรู้ว่าอ๋ออันนี้เราคือสาเหตุที่ว่าเราน่าจะไปปล่อยลูกหมาให้เขาอดนมอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงเวลาการอดนมของเขามันก็เป็นบาป เสร็จแล้ว ก็ยังมีอีกเรื่องหมาลูกสาวเขาก็เลี้ยงหมา ซื้อหมามาเลี้ยงก็เลี้ยงอย่างดีเลย ก็มีการ ไป ฝึกนิสัยไปโรงเรียนดัดนิสัยแล้วก็กินอยู่อย่างดีเขาก็ปฏิบัติดูแลกันอย่างดีเขาก็เลี้ยงดีนะคะ แล้วก็แต่เขาก็เลี้ยงจนเขาตายเองเหมือนกันก็เอามีการไปทำบังสกุลอะไรให้ เผาให้อะไรด้วย แล้วก็ เรื่องลูกสาวอีกคนนึงก็เหมือนกันก็เคยซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วก็เขาเลี้ยงไม่ได้แล้วก็เอามาให้เราเลี้ยงแล้วเราก็เลี้ยงจนเราตัดหญ้าเลี้ยงเขาไม่ไหว ก็เลยทำแกล้งเป็นว่า เปิดกรง <laughs> ให้เขารอดออกมาเอง แล้วเขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ป่านนี้ก็ไม่รู้ คงไม่มีชีวิตอยู่ไปแล้วค่ะก็เรื่องสัตว์เลี้ยงก็มีแค่นี้แล้วก็ จะส่งเรื่อง พึ่งตน ก็ได้มีการแบ่งปัน ฟักทองที่ปลูกเอาไว้ก็ออกลูกดกดีมากเลยก็ได้แบ่งปันไปได้พอประมาณอยู่แล้วก็แต่มันก็ยังทยอยแก่ ที่ปลูกเอาไว้ในที่ของลูกสาวแล้วก็มีการทำอาหารแล้วก็ส่งภาพไปให้ลูกสาวดูลูกสาวเขาก็ดีใจว่า เขาว่าแม่ทำได้แล้วก็ สามารถที่จะ หาเอาเวลาที่ ไม่มามีกิจกรรมทำนะคะ แต่ว่าส่วนเรื่องเมล็ดพันธุ์ที่ว่าจะแบ่งปันนี้ยังไม่มี <laughs> เอาไว้แล้วเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ให้ แล้วก็ส่วนเรื่อง การทำยาเม็ด ก็ชอบ ก็ทำอยู่กันเรื่อง น้ำปัสสาวะ ก็มาทาหน้าก็ดื่ม ก็มีทำแล้วก็ทำเอามาใส่ปุ๋ย ลดต้นไม้ต้นพืชผักของเราเนี่ยค่ะแล้วก็ ก็เห็นก็เขาก็ งามนะ ใบเขียวสดงามมากเลย บางทีเราก็อยากลองดูว่าเราจะใส่แบบเข้มข้นเลยไหมเราแบบไม่ผสมน้ำเลยแต่ก็ยังไม่กล้าแต่เราก็มานั่งนึกดูว่า
คือเขาได้
เรายังกินสดๆได้เลยไม่เห็นเป็นไม่เห็นตายหรือไม่เห็นเป็นไรเลยแล้ว ผักมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ
ได้อ่ะ
เอาไว้เดี๋ยวจะลองใส่สดๆไม่ต้องผสมน้ำดูว่าจะเป็นอะไรไหม
เขาบางทีเขาทุกข์อ่ะเขารออยู่
แล้วก็ ชอบทำกัวซา
เขาต้องรอ
ก็รู้สึกว่าได้ผลดีที่อาการเจ็บที่บ่า ที่หัวไหล่เนี่ยมันจะบวม มันก็คงจะเป็นโรคแบบว่าติดตัวเรา คงไม่หายอะค่ะแล้วก็เราทำแล้วมันก็ดีขึ้น มันก็ยุบ
อืม
พอทำแล้วมันก็ยุบรู้สึกเอายุบไปไม่บวมเหมือนแต่ก่อนแต่มันก็ไม่ได้หายหรอกเดี๋ยวมันก็เป็นขึ้นมาอีกมันก็เจ็บขึ้นมาอีก ก็ทำโยคะก็ทำ แต่ก็จะ ตื่นทันมั่งไม่ทันมั่ง <laughs> มันก็มีกิเลส ขี้เกียจแต่ก็ กดจุดอะไรก็เริ่มเป็นแล้วนะ เรามีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็ไปทำผัก
แฝนี่ โรคแฝ
เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ แบบว่าเรา
อืม
มันไม่ค่อยสะดวกเรื่องน้ำเนี่ยเราต้องเอาน้ำเนี่ยไปลดเขา ใส่กระติกเนี่ยค่ะเป็นรถเขาแล้วเราก็จะยกหนัก มันก็เลยทำให้เราเจ็บ
เขาปลูกเองเหรอพี่ก้อย
พวกแขนพวกอะไรพวกนี้แล้วเราก็ มีวันนั้นเราก็ไปนั่งคอยหมอเนี่ย จะไปทำฟันแล้วเราก็แล้วก็กดกดกดของเราไปเรื่อยกดตามเส้นเนี่ยกดกด เราก็ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะหายหรือไม่หายก็กดกดไปแล้วพอถึงเวลาแล้วเรากลับบ้านเอ๊ะมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แล้วก็นึกโอ้นี่ก็ได้ผลดีเหมือนกัน
อืม
ส่วนเรื่อง เนื้อสัตว์นี่ก็
นั่นอยู่ที่ไหน
มีการลดเนื้อสัตว์ได้
อยู่ที่ไร่
ตั้งแต่ตอนนั้นที่ว่าให้เพิ่มศีลไป ก็งดได้ไม่ทานเลย
อ๋อ
แล้วก็มีทานสองมื้อมั่งหนึ่งมื้อมั่งแล้วแต่
อ๋อไม่ได้นอน
ที่ตั้งไว้บางทีก็ถ้าเกิดมันหิวเกินอะไรเงี้ยแล้วบางที มันมีอยู่วันหนึ่งเอาสามมื้อ ปรากฏว่าคืนนั้นก็นอนแล้วไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสบายตัวปรากฏว่า
นี่ท่าน
เที่ยงคืนก็ตื่นละ
ที่ท่านเล่าอยู่อ่ะ
ทีนี้ก็ไม่หลับเลย ทำให้เรามึนๆงงๆแล้วก็ตัวก็หนักๆ
ส่งฟักทอง
ตื่นก็เลย6 โมงกว่าแล้วลุกขึ้นมา6 โมงกว่าแล้วเราก็เลยไม่ค่อยสดชื่นแล้วก็เลยรู้แล้วอ๋อถ้าสามมื้อนะกูจะไม่ดีแล้วถ้าสองมื้ออะไรเงี้ยพอได้ ส่วนถ้ามื้อหนึ่งก็รู้สึกว่าเราก็จะ น้ำหนักจะสู้ไปบ้างเหมือนกัน แต่ถ้าสองมื้อนี่ไม่ค่อยสู้ <laughs> แต่เรื่องของหวานนี่ต้องยังทานอยู่ ยังอดไม่ได้ยังทานอยู่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการพลังงาน แม่เรื่องกาแฟอะไรนี่เราก็ไม่เคยติด เคยกินแบบว่า สมัยนู้นเสียดายที่เขากินเหลือแล้วเราก็มาชงกินอยู่ครั้งหนึ่งปรากฏว่าโอ้เกือบตาย หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บ เราก็รู้แล้วอ๋อเรากินกาแฟไม่ได้ก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยกล้ากินแต่ก็มีเคยนะเห็นเขา มีออกโรงทานมีการชงกาแฟอะไรเลี้ยงนี่ก็เลยลองดูซิ มันก็กินได้เหมือนกันแต่อาจจะชงอ่อนๆ แต่ก็ไม่ติดก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าเราจะชอบกิน โกโก้โอวัลตินพวกนี้แทนแต่ที่ฟังมาก็ บอกว่ามันไม่มีประโยชน์ก็เลยงด ไม่ได้ซื้อมา แต่ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวกิเลสมันจะให้เราไปซื้ออีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ตั้งใจว่าเราถ้าเราอดแล้วก็น่าจะอดได้ แล้วเรื่อง อาหารสำเร็จรูปนี่ก็ ไม่ค่อยทานไม่ค่อยชอบเพราะว่าเคยทานแล้วมันไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสบายก็เลยมันก็ดีเป็นข้อดีเหมือนกันที่ว่าให้เราไม่ค่อยจะ มีเรื่องอาหารการกินอะไรพวกนี้เท่าไหร่ แล้วก็เคยไป การปฏิบัติตามในของ ท่านอาจารย์มาเนี่ยแล้วก็มันก็ทำให้เราแบบ ใจของเราก็ดีขึ้น รู้จัก ใช้เอามาใช้ เป็นหลักการใช้ให้ชีวิตมีความสุขขึ้นแล้วก็จากสภาวะที่ว่า มากระทบเราอะไรในแต่ละวันมันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยไม่ค่อย จะเรื่องอะไรต่อ
ค่ะประมาณนี้ได้ค่ะ
เอาประมาณนี้ค่ะ
ณัชวันประมาณนี้ได้ค่ะ
ค่ะ
จะคอมเมนต์ให้พี่น้องได้ฟังถึงเรื่องของการที่เราจะฟังดูอาณัชวันพูดไปเรื่อยๆนะคะบางท่านที่เห็นยกมือเยอะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบจะใช้เวลานานไปไหม เรามามองจุดของการที่อาณัชวัน พูดไปเนี่ยคล้ายๆกับการลดกิเลสของท่านเลยค่ะ ท่านลดไปเรื่อยๆนะคะ ท่านลดไปเรื่อยๆโดยที่มีสภาวะของการที่ แบบ ประมาณทำไปโดยที่ไม่เร่งผลไม่กังวลนะคะฟังดูสภาพเป็นแบบนั้นนะคะทำให้ท่านก็ตัดไปได้แล้วตัดไปได้เป็นเรื่องๆและข้อเด่นของการนำเสนอที่ท่านพูดถึงเรื่องทีละชนิด พูดถึงเนี่ยพิจารณาตรงนี้พิจารณาเรื่องกาแฟ แล้วก็ต่อมาเปลี่ยนจากกาแฟเรามาทานโอวัลตินอยู่ก็รู้ว่าอ๋อโอวัลตินก็ต้องตัดนะก็ตัดโอวัลตินแต่ว่าท่านก็ ยังไม่ได้ประมาทกับกิเลสนะคะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กิเลสจะพากลับไป แต่นี่ก็คือการที่รู้ตัวแล้วก็ท่านก็บอกเป็นชนิดชนิดของการที่ท่านได้พิจารณาล้างนะคะ ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะว่าเราเป็นการเก็บรายละเอียดของแต่ละเรื่องว่าเรายังติดสิ่งนี้อยู่ไหมแล้วเรา อยู่ในระดับไหนตอนนี้น่ะเราไม่ได้ติดมากนะเราไม่ได้ติดมากนี่ก็คือตัวที่เรารู้ตัวนะคะเรารู้ตัวข้อที่เราจะทำเพิ่มก็คือใน ตัวไหนที่เราไม่ได้ติดมากน่ะแปลว่าเราจะเลิกเขาได้ง่าย เราตั้งศีลเลิกได้ง่ายเพราะว่ากำลังเขาไม่มากกำลังการติดของเราไม่มากนี่แปลว่าเขามีกำลังที่จะมา เอาชนะเราไม่มากหรอกค่ะ ทีนี้น่ะตรงนี้เอาประโยชน์จากการที่เราไปพิจารณาเป็นเรื่องๆเพิ่มเติมก็คือว่ามาพิจารณาล้างเป็นเรื่องๆนั้นให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะ ถ้าเราล้างได้เด็ดขาดเนี่ยเราจะได้พลังคืนมาอีกมากเลย ถ้าเราไม่ไปอาจารย์ใช้คำว่าน้องแนงนะคะ <laughs> น้องแนงนี่พี่น้องมองภาพออกเป็นการที่ จะเลิกก็ไม่เลิกสักทีอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะทั้งที่มีกำลังที่จะเลิกได้ นี่เป็นตัวอย่างเลยนะคะว่าอาณัชวันคิดเป็นเรื่องๆแล้วก็ตรงส่วนที่ยังไม่ ที่เรารู้ว่าเราไม่ได้ติดมากเราก็เพิ่มการตั้งศีลเลิกไปเลยนะคะแล้วเราจะได้กำลังกลับมาอีกเยอะเลยจะได้สิ่งดีๆกลับเข้ามาในชีวิตอีกมากเลยค่ะค่ะอนุโมทนากับนักศึกษาของเรานะคะมีความก้าวหน้าอย่างมากเลยค่ะอนุโมทนากับอาณัชวันค่ะ ค่ะแต่ไม่ทราบว่าแนะนำตัวครบหรือยังคะน้องกุ้ง
ครบค่ะพี่นิดหน่อย
ครบแล้วนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ เชิญท่านต่อไปนะคะ